English for Alpha Kids, Book 5.
Routine activities. Page 8. Listen and color the related pictures.
I go to bed. I take a shower. I get dressed. I go to school.
ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล3นะคะวันนี้เราจะมาเรียน Upper Kids 5กันนะคะให้เด็กๆทุกคนหยิบหนังสือ Upper Kids 5ขึ้นมาเลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาเปิดนะคะเปิดหนังสือของเรามาที่หน้า9นะคะ หลังจากที่เราเรียนคลิปภาษาอังกฤษเนาะคำศัพท์ภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะเราจะมาเรียนเขียนคำศัพท์ให้สัมพันธ์กันและอ่านประโยคนะคะ มันจะมีภาพ เด็กทำไมคะกำลังตื่นนอนใช่ไหมคะ แปรงฟัน อาบน้ำแล้วก็ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ เรามาดูคำศัพท์คำที่หนึ่งคำว่า get up เนี่ย จะใช้กับภาพไหน เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ get up ตื่นนอนใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเขียนไปเลย I get up I get up นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆลองไปดูข้ออื่นต่อภาพอื่นต่อนะคะลองไปหัดทำดูนะคะ ค่ะไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะหยิบใบงานนะคะใบงานที่เป็นรูปลูกโป่ง ขึ้นมาเลยนะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้เราเนี่ยตัดรูปวงกลมติดลูกโป่งให้สวยงามใช่ไหมคะ มันจะมีลูกโป่งสีต่างๆนะคะ สีแดง สีเหลือง สีเขียวสีน้ำเงินสีส้มและสีม่วงใช่ไหมคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะตัดออกมาตามวงกลมเลยค่ะ เมื่อเด็กๆตัดเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็นำวงกลมที่เด็กๆตัดตามสีต่างๆเนี่ยไปติดตามลูกโป่งเลยนะคะ อย่างตัวอย่างนี่สีน้ำเงินติดลงไปเลยค่ะ สีม่วง สีแดง สีเขียว สีเหลือง และสีส้มใช่ไหมคะ ง่ายนิดเดียวเนาะ ไปทำกันเลยค่ะ อย่าลืมส่งรูปภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ